ข่อย พืชสมุนไพรไทย ใช้ทำแปรงสีฟัน ทำไม้ประดับ ยางทำเป็นยาฆ่าแมลง เนื้อไม้นิยมทำเป็นกระดาษ จากการนำใบข่อยมาวิจัยเชิงวิทยาศาสตร์พบว่าใบข่อยมีสารอันเป็นประโยชน์ในการลดการอักเสบของเหงือก ฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียในช่องปาก มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อกลุ่มสเตรปโตคอคคัส ซึ่งทำให้เกิดคราบจุลินทรีย์และโรคฟันผุได้ สรรพคุณของข่อย เปลือกมีสรรพคุณแก้โรคฟัน ฆ่าเชื้อจุลินทรีย์รักษาแผล แก้ท้องร่วง แก้ไข้ ดับพิษภายใน หรือใช้เปลือกต้มกับเกลือ ใช้อมแก้เหงือกอักเสบ แก่นหั่นเป็นฝอยมวนเป็นบุหรี่ สูบแก้ริดสีดวงจมูก กิ่งอ่อนทุบให้นิ่มใช้เป็นไม้สีฟัน ทำให้ฟันแข็งแรง ทนทานไม่ปวดฟันไม่ผุ ใช้น้ำยางจากต้นข่อยผสมเกลือ ใส่ฟันหรือถูบริเวณที่ปวด จะทำให้แก้อาการปวดฟันได้ เมล็ดเป็นยาอายุวัฒนะ บำรุงธาตุและเจริญอาหาร ขับลมในลำไส้ ฆ่าเชื้อในช่องปากและทางเดินอาหาร ผลสุกมีรสหวาน มีฤทธิ์ทำให้เมาและร้อน สรรพคุณช่วยบำรุงธาตุ แก้กระษัยขับลม เป็นยาอายุวัฒนะ ข่อยมีฤทธิ์ทำให้เมา หากใช้ไม่ถูกวิธีก็อาจเป็นอันตรายต่อชีวิตได้นะครับ ควรศึกษาวิธีใช้ให้ละเอียดนะครับ